แกงส้มหมูสไลด์พี่น้อง ทิ่มเครื่องพันพรือ ผสมเครื่องพันพรือ แกงพรืออร่อย เราไปแลกันเลย เข้าครัวกับบ่าวหลาววันนี้ จัดแกงส้มหมูสามชั้นสไลด์กันพี่น้อง ใส่ผักแซซิมกับแครอทสองอย่างพอ ดีปลีแห้งตามชอบ กระเทียม 10 กลีบ หอมแดงสักหัว ขี้มิ้นสักแหง เกลือพอประมาณ ใส่เคยสักช้อนพูนๆ พี่น้อง แกงทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ใช้เคยอย่างดีนะ รสชาติก็จะออกมาดี รอให้เครื่องสุกให้หอมให้ดีก่อนพี่น้องนะ ขาดไม่ได้พี่น้อง ได้ของเครื่อง เครื่องบ่าวสุกหอมดีแล้วพี่น้อง ผักนี่บ่าวล้างมาแล้วพี่น้องเอ้ย แซซิม อันนี้เป็นสามชั้นสไลด์นะพี่น้องนะ มันบาง มันสุกง่ายบ่าวว่า บ่าวใส่น้ำมะขามเปียกไปสัก 1 ทัพพี บ่าวเพิ่มน้ำปลาไปเล็กน้อย พอหอม ใส่น้ำตาลตัดรสชาตินิดหนึ่งนะ บางคนก็ไม่ใส่นะพี่น้องนะ แกงส้มปรุงรสตามชอบพี่น้องเอ้ย แต่ละคนกินไม่เหมือน บ่าวไม่ใส่ผงชูรสนะ ทีนี้บ่าวใส่แครอทลงไป ทีนี้บ่าวใส่ผักแซซิมไปเลยพี่น้อง บ่าวชอบผักสุกๆ นะ แซซิมก็หรือว่าผักกวางตุ้งอะไรพี่น้องนะ บ้านเราก็เรียกแซซิม บ่าวราดน้ำส้มนาวลงไปเลยพี่น้อง เปรี้ยวๆ นะ เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ชิม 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 น่าอร่อยพี่น้อง หมูสามชั้นสไลด์นะ แกงส้ม บ่าวเห็นน้องเขาแกงเลยวันก่อนนะ สุดยอดพี่น้อง จัดใครไม่มีกับข้าวทีพี่น้องเอ้ย ว่ามันเฉียบจริงๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมครับนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาไปก่อน กับแกงส้มหมูสไลด์พี่น้องนะครับ พบกันใหม่เมนูหน้าลาว ว่าบ่าวมีอะไรมาทำกินกับลาวพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม